โอ้ย โอ้ย ตะเพียน เฮ้ย มาอีกแล้ว เห็นบ่นี่ เฮ้ย ส่งงานครับมื้อนี้ มีแต่เหลือแต่ปลาน้อยเลย ปลาใหญ่ลาบกินเบิดแล้ว
เฮ็ดส้มโตมาให้กินได้ไหมเด้อ
เออ พูด ก้อยปลา พูด ก้อยจั่ว อ๋อ สวัสดีครับผม มื้อนี้อีสานนักล่า ดอนมดแดงเนี่ย เฮามาตกปลา นั่งเล่นในบ่อสองไร่ๆ นี่ครับ มาเบิ่งเฮามา คันใหญ่ๆ มันบ่กินเด้ มันกินแต่คันน้อยๆ ข้างฝั่งนี่ มาเบิ่งนี่ครับ ปลาอื่นบ่กิน เฮาก็เล่นปลาตะเพียนตั๊วเนาะบัดนี้ เนี่ยปลาตะเพียนลงแล้วครับ ลงสนามแล้ว ข้างฝั่งเลย ใกล้ๆ เลย เจาะๆ เลย
เจาะเลยบ่ จะๆ เลย
เออ 5 เมตร ไปไป นี่ใกล้ๆ นี่นะครับนี่ เจาะ เห็นบ่ หากินใกล้ๆ เนาะ เออ อู้ ครับ เบิ่ง เบิ่ง ปลาตะเพียน ปลาตะเพียน บ่อสองไร่ ยี่สกบ่กิน เฮาก็ตกตะเพียนครับ แจ๋ว ครับ กินก้อยปลาแบบนี้ พูด ก้อยปลาข้างบ่อปลามันนี่ พุ้นๆ ของแท้นี่พุ้น
แท้แล้ว
เออ
ได้มากก็ก้อยโลด
ได้มาก้อยโลดได้นี่
เราบ่ได้นี่
พูด อู้ แจ๋วแจ๋ว พูด เบิ่ง มา มา พูด เข้าเด้อบัดนี้ ก้อยปลา พูด ก้อยจั่ว ไปเมียไปพอดมันก่อน เดี๋ยวว่าเจ้าไปกินเขา
กินก้อย
เดี๋ยวสิเป็นห่วงเลย
ลาบปลาสุก
พูด
มันเฮ็ดบักพริกแดงมา
เฮ้ย
หวานเจี๊ยบเลยเนี่ย
เนาะ มันจังหวานเนาะ
อยากกัดตุ้มกล้วยหยวกมาแก้ว
<laughs> เอาแม่มีเขาก็มีฟันหลุด
มาแล้ว ผู้ใหญ่หนุ่มก็มาแล้ว
เออ มาหากินของหน่อยแล้ว
หากินของหน่อยแล้วบัดนี้ คือบ่ คือบ่ ทิ่มเจาะๆ คาคืบนี่แหม เหยื่อหอมเนาะ ปลาตะเพียน ยังว่าเหยื่อปลาตะเพียนเขา โอ้ หัวเสือปลาตะเพียนเขามันทำงาน
เนี่ยเขียวใส่นะ
เออ นี่เห็นอยู่บ่นี่ โอ้ คนหล่อๆ นี่แหละ หัวเสือปลาตะเพียน ตีแม่ โอ้ สายอีกแล้ว
เฮ้ย ใจเย็น
เออ ตีเขาเบิ่งแหน่ ตีซ้ำไหนบ่ 200 ไร่นั่น ใส่เต็มเหนียว
ตีไปถึง 100 ไร่
เออ นี่ ตอมนี่แหละ ไกลๆ นี่ <laughs> เอาไปนมว่าไกลๆ เนี่ย ไผสิกินก่อนกันเนาะ ไก่ซ้ำเขาเนี่ย มันก็ไก่โพด เออ นั่นละ แจ๋ว นี่ละ จังซี่ละ เปียวรักมาค้ำไหมล่ะ เอาเลยได้บาดนี้ โอ้ หากินง่ายเนาะเจ้า โอ้ย
ตกตลัง
ตะเพียนเนี่ยอีกแล้ว โอ้ย เงียตะเพียนเนาะ โอ้ย พูด พูด ใส่สวยๆ พูด
สวยเว้ย
แจ๋ว โอ้ ลิ้นก้านละตัวนี้
ตอนนี้มันเร่งไง
เออ
เอาสู้
<laughs> บ่ไปแล้วบ่ ยี่สุก ลงมาทางนี้
ยังดอกตกเลย
เออ
ทอดไปแล้ว ทอดขึ้นตำบักแตงเนาะ ตัวใส่กันแล้ว
พูดไปแล้ว
มันเบื่อแล้ว
โอ้ เรียนดีแถว โอ้ย พูดแล้ว หากินใกล้ๆ นี่นะ โอ้ย มาอีกแล้วนี่ หากินใกล้ๆ เดี๋ยวตัวน้อยวะ โอ้ย หากินไกลๆ แล้ว โอ้ย กินไกล กินก้านแล้ว กินก้านอีกแล้ว
เห็นคำแล้วหายคอเลย
เฮ็ดเองก็ได้ตัวเนาะ โอ้ย โอ้ย ตะเพียน
เพี้ยนตัว มาเอาตะเพียนนี่
เฮ้ย มาอีกแล้ว เห็นบ่นี่ เฮ้ย อันนี้ตกหู อันนี้ตกแต่เช้าแล้วก็แล้ว เออ ไปตกหยัง วิ่งเข้ากลางป่าพุ้น ปลาอยู่ข้างฝั่งนี่แหม โอ้ แล้วอีกแล้ว โอ้ย ยังว่า โอ้ แจ๋ว แจ๋ว แจ๋ว
เดี๋ยวหันนี่ไหม
ยังว่า หากินไกลๆ ยังว่า โอ้ย ยังว่า อีสกหน่อยอีกแล้ว โอ้
ดังมันน่าทอดที่เก่าเหรอ
เออ หากินไกลๆ นะเฮามื้อนี้
โตขึ้นปลากระสูบอยู่ บังๆ นี่ที่
ตกจังสีแต่เช้าแล้วก็แล้ว มันได้หลายแล้วปานนี้ โอ้ย พาตีลงไปยังกลางน้ำ
เออ ได้พาตีกลาง
โอ้ย ใจ เบ็ดปลาหน่อยนี่คันเดียว ก็ส่งงานเบ็ดคันเดียวแหม
ผูกไว้บ่ดีเด้นี่
ไม้ 200 ไร่
เบ็ดคันเดียวได้กินนี่ เออ บ่ได้ว่าเบ็ดหลายคันนี่ เบ็ดคันเดียว เออ นั่น พอได้ปิ้ง โอ้ นั่น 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 โอ้ พอได้ปิ้งนี่แหละ เบ็ดคันเดียวเลยเด้อ บ่แม่นหลายคัน ม่วนตัวใหญ่ลาบกินเบิดแล้วครับ นี่ละ เหลือลาบมีซ้ำนี่ละ
เหลือลาบซ้ำนี่ละ
เออ ม่วนได้ตัวใหญ่ลาบกินเบิดแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ อีสานนักล่า ดอนมดแดงนี่ อู้ แจ๋ว ครับแล้วครับมื้อนี้ ม่วนตัวใหญ่ก็ลาบกินเบิดแล้วเนาะ เหลือแต่ตัวน้อย ส่งงานครับมื้อนี้ มีแต่เหลือแต่ปลาน้อยเลย ปลาใหญ่ลาบกินเบิดแล้ว
เฮ็ดส้มโตมาให้กินได้ไหมเด้อ
เออ พูด แต่ปลาน้อย ตัวใหญ่ลาบกินเบิดแล้ว ลาบกินเบิดแต่เที่ยงแล้ว กลับแล้วครับมื้อนี้
ใส่ส้มโตเลย ตะเพียนมันตัวงามนี่